อะไรคะ อะไรเตอร์ เตอร์อยากได้อะไร ตุ๊กตาเหรอลูก แม่เก็บตุ๊กตาไว้เหรอ ฮะ จะเอาตุ๊กตาเหรอคะ เอาไหม เอาไหม เอาตุ๊กตาเหรอ เอาตุ๊กตาไหม ไหน เอาไหม ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอ หนูจะเอาเมียใช่ไหม เอาเมีย เอาตัวไหน ตัวนี้เหรอลูก ตัวนี้เหรอคะ ตัวไหนเอ่ย ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เนาะ หาตัวนี้เนาะ ค่ะ เอาตัวนี้อีก จะเอาตัวไหน เอาตัวนี้เหรอลูก ตัวนี้บ่ ตัวนี้ไหม เอาไหมคะ เอาไหมเตอร์ คอปเตอร์ เอาไหมนี่ เอาเหรอ เอา เอาตัวนี้ก็เอา อ่ะ เอาเลย อันนี้เอาไหมนี่ เตอร์ อันนี้เอาไหม เอาไหม เอาไหมลูกหมอน เอาไหม ชมพู อีชมพู เอาไหม เอาเหรอคะ เอา เอาไหมนี่ เอาไหมนี่ ตัวสุดท้าย เอาไหม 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 ครบแล้วนะ สี่ตัวแล้วนะ ครบแล้วนะ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ เอาค่ะ เอาค่ะ ครบแล้วค่ะ ครบนะ ไปไหน เอาไหมนี่ เอาแล้วนะ ของใคร ของใคร เอาแล้วนะ โอ้ เมียคอปเตอร์